เออ อืม อืม เออเดี๋ยว ดึงดึงไปก่อนเดี๋ยวจะห้ามน้ำ
วางท่อน้ำเขาเรียกเลยนะแบบนี้ผมไม่เข้าใจ สายน้ำใช่ไหม เขาเรียกท่อสายเดินน้ำ อ่าใช่นะ ไล่ผมไล่ บรรยากาศยามฝนตกนะครับผม เละ อี พี แรกมันอัดสั้นไปหน่อย เดี๋ยวมาต่อผัดนี้แล้วกันครับ เจ็บเท้า ก้อนหินมันแหลม นี่ครับผม ปลูกถั่วนะครับผม ถ่ายทำถั่ว กำลังหยอดถั่วตอนฝนตก นี่ครับผม มีโคน อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ บรรยากาศนะครับผมตอนฝนตก หมอกทั้งนั้น เจ็บ ก้อนหินทิ่มครับผมเลือดไหลเลย ราคาถั่วเห็นว่าขึ้นนะครับผม แต่ราคามะละกอน่าจะลง เลยโละมะละกอทิ้ง ปลูกถั่วแทน ผมทำงานนี้น่าจะกลับแล้ว น่าจะกลับบ้านแล้วแหละ ไม่ไหว ถ้างานทางไหนไม่ใช่งานของเราก็อย่าฝืนทำนะครับผม ทำงานที่เราชอบดีกว่า ก้อนหินแหลมครับ ทิ่ม เจ็บ ถั่ว นกมาติดตะข่ายเอ้ยมันมาติดตะข่ายที่วางของไว้ นก ไม้ข่าวมันพันดิกเลย น่าจะพันนะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาแกะดีกว่า เดี๋ยวเอาไปดึงของเขาขาดจะดาว น่าจะเป็นป่าอย่างนี้นะครับผมรกๆหน่อย ผมไล่ถั่ว วันนี้นั้นขอลาไปก่อนนะครับผม ทำงานกันนะครับ ฝนตก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ